เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการเฉลยเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้วไวยุทธชุดที่หนึ่งกันค่ะ สำหรับคลิปนี้เรามาต่อกันที่ข้อ สามสิบ กันเลยค่ะ ข้อ สามสิบ นะคะ โจทย์ถามว่า หากลูกอ๊อดของกบได้รับไอโอไดด์จากอาหารและแหล่งน้ำที่อาศัยอยู่ไม่เพียงพอ เหตุการณ์ใดอาจจะเกิดขึ้นได้กับลูกอ๊อด กอไก่ การเจริญเติบโตเป็นปกติ ขอไข่ มีการหลั่งของ thyroid stimulating hormone หรือ ที เอส เอช ออกมามาก คอควาย ต่อมไทรอยด์มีขนาดโตขึ้น งองู คงอยู่ในสภาพตัวอ่อนตลอดเวลา จอจาน ต่อมใต้สมองมีขนาดโตขึ้น และช้อยหนึ่งถึงห้านะคะ ก็เป็นการนำเอาข้อกอไก่ถึงจอจานเนี่ยมา อ่าให้น้องๆเลือกว่าข้อใดเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้กับลูกอ๊อดที่ได้รับไอโอไดด์ไม่เพียงพออ่ะ สำหรับข้อ สามสิบ เนี่ย keyword ก็คือลูกอ๊อดได้รับไอโอไดด์จากอาหารไม่เพียงพอใช่ไหมคะ ซึ่งเจ้าไอโอไดด์เนี่ย มีผลต่อฮอร์โมนตัวหนึ่งก็คือ ฮอร์โมนไทรอกซินนั่นเอง เพราะว่า ไอโอไดด์เนี่ยเป็นองค์ประกอบของฮอร์โมนไทรอกซินนะคะ อ่าพี่เขียนโน้ตไว้ให้ว่า ไอโอไดด์ เป็นองค์ประกอบ ของฮอร์โมนไทรอกซิน นั่นหมายความว่า ถ้าลูกอ๊อดได้รับไอโอไดด์ไม่เพียงพอแล้วไทรอกฮอร์โมนไทรอกซินเนี่ยก็จะสร้างได้น้อยลงนั่นเองค่ะ อ่า แล้ว สำหรับข้อนี้น้องๆต้องรู้ก่อนว่าแล้วไทรอกซินเนี่ยมันมีผลต่อลูกอ๊อดยังไง แล้วมีฮอร์โมนอะไรที่กระตุ้นให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนไทรอกซินบ้างไหมอ่ะ ดังนั้นพี่จะพาน้องๆนะคะมารู้จักกับกระบวนการหลั่งของไทรอกซินกันเลยว่ามันเริ่มจากสมองส่วนไหนกระตุ้นอะไรยังไงนะคะ อ่ะ มาดูการหลั่งฮอร์โมนไทรอกซินกันเลย การหลั่งฮอร์โมนไทรอกซินเนี่ยเริ่มจากสมองส่วน ไฮโปทาลามัสนะคะ หลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมาชื่อว่า ที อาร์ เอช หรือว่า ชื่อเต็มคือ Thyroid Releasing Hormone ค่ะ อ่ะ ซึ่งเจ้าฮอร์โมน ที อาร์ เอช จากไฮโปทาลามัสเนี่ย จะไปกระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหน้า หรือ Anterior Pituitary ให้หลั่งฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งออกมา ซึ่ง ต่อมใต้สมองส่วนหน้าหรือ Anterior Pituitary เนี่ย จะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อ ที เอส เอช หรือว่า Thyroid Stimulating Hormone นั่นเองค่ะ จากนั้นเจ้า ที เอส เอช เนี่ย จะถูกส่งไปกระตุ้นต่อมไทรอยด์ หรือว่าไทรอยด์แกลน อ่ะ ไปกระตุ้นต่อมไทรอยด์ให้ต่อมไทรอยด์หลั่งฮอร์โมนไทรอกซีนออกมา อ่ะ หลังจากนั้นฮอร์โมนไทรอกซีนเนี่ยก็จะไปกระตุ้นส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ อ่า ซึ่งฮอร์โมนไทรอกซีนเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ อัตราการเมตาบอลิซึมของร่างกาย อ่ะ อันนี้คือในคนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในกบเนี่ย ก็จะเกี่ยวข้องกับเมตามอร์ฟอซิสในกบ อ่า ทีนี้ มันจะมี อะไรบางอย่าง กลไกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับฮอร์โมน ที อาร์ เอช ที เอส เอช และไทรอกซีนที่พี่อยากให้น้องๆรู้ ก็คือถ้า ไทรอกซีนเนี่ยถูกหลั่งออกมามากๆแล้ว มันจะไปกระตุ้นให้ anterior pituitary เนี่ย เลิกผลิตฮอร์โมน ที เอส เอช และไปกระตุ้นให้ไฮโปทาลามัสเลิกผลิต ที อาร์ เอช เช่นเดียวกัน ซึ่ง ผลแบบเนี้ย เอ่อ การที่มีฮอร์โมนตัวหนึ่งมากๆ แล้วไปกระตุ้นให้ฮอร์โมนตัวอื่นๆ หลั่งออกมาน้อยลง หรือไปยับยั้งฮอร์โมนตัวอื่นๆเนี่ย เขาจะเรียกว่า negative negative feedback นั่นเองค่ะ อ่า อ่ะตอนนี้น้องๆรู้แล้วนะว่า ฮอร์โมนไทรอกซินมันมีผลต่อคนต่อกบยังไงแล้วมันมีกระบวนการหลั่งยังไงบ้างอ่ะนอกจากนี้ฮอร์โมนไทรอกซินยังมีกลไกการควบคุมฮอร์โมน ที อาร์ เอช และ ที เอส เอช แบบ negative feedback อีกด้วย ดังนั้นเราย้อนกลับมาดูโจทย์กันนิดนึงโจทย์เขาบอกว่าถ้าหากลูกออสได้รับไอโอไดด์ไม่เพียงพอจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นใช่ไหมคะซึ่งพี่บอกไปแล้วว่าไอโอไดด์เนี่ย มันเป็นองค์ประกอบของไทรอกซินถ้าได้รับไอโอไดด์ไม่เพียงพอหมายความว่าไทรอกซินเนี่ยก็จะถูกหลั่งออกมาน้อยลงนั่นเอง อ่าเรามาดูกันเลย เมื่อกี้เนี่ยพี่บอกว่าถ้าไทรอกซินหลั่งออกมามาก ที เอส เอช กับ ที อาร์ เอช จะถูกหลั่งออกมาน้อยคือมันจะ แปรผกผันกันนั่นเองแต่โจทย์ข้อนี้ ถ้าไทรอกซินมันน้อยลงไทรอกซินมันน้อยลงหมายความว่า ที เอส เอช กับ ที อาร์ เอช ก็จะมากขึ้นนั่นเองอ่าเราทำลูกศรไว้ ดีกว่าถ้าไทรอกซินน้อยลง ที เอส เอช จะมากขึ้น ที อาร์ เอช ก็จะมากขึ้นนั่นเอง อ่ะ ซึ่งการที่ไทรอกซินน้อยลงและ ที เอส เอช มากขึ้นเนี่ยหมายความว่า ต่อมใต้สมองเนี่ยมันต้องทำงานหนักในการหลั่ง ที อาร์ เอช ที่ขออภัยค่ะในการหลั่ง ที เอส เอช ออกมามากอ่ะนั่นหมายความว่าต่อมใต้สมองเนี่ยมันก็จะโตขึ้นนั่นเองเพราะว่ามันถูกใช้งานอย่างหนักเนอะอ่ะเรามาดูตั้งแต่กอไก่ถึงจอจานกัน ว่าอันไหนเนี่ยเป็นไปได้กับลูกออสที่ได้รับไอโอไดด์น้อยลงทำให้เกิดการหลั่งไทรอกซินน้อยลง อ่ะไปดูกอไก่กอไก่เขาบอกว่าการเจริญเติบโตเป็นปกติอ่ะข้อเนี้ย ถ้าเราไม่มีความรู้อะไรเลยเราก็พอใช้เซนส์เดาได้เนอะว่า ถ้าได้รับไอโอดีนไม่เพียงพอขออภัยค่ะได้รับไอโอไดด์ไม่เพียงพอการเจริญเติบโตมันก็ต้องผิดปกติอยู่แล้วมันไม่น่าจะเป็นปกติดังนั้นกอไก่เนี่ยก็เลยผิดนะคะมันไม่น่า มันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับลูกลูกออสที่ได้รับไอโอไดด์แบบไม่เพียงพออ่ะ มาดูขอไข่ขอไข่เขาบอกว่ามีการหลั่งของ thyroid stimulating hormone หรือ ที เอส เอช ออกมามากอ่ะดูที่เราเขียนไว้เมื่อกี้พอไทรอกซินน้อยลง ที เอส เอช หรือ thyroid stimulating hormone ก็ต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมคะอ่ะ ดังนั้นขอไข่เนี่ยเขาบอกว่ามีการหลั่ง ที เอส เอช ออกมามากก็ถูกต้องแล้ว ต่อมาเขาบอกว่าต่อมไทรอยด์มีขนาดโตขึ้น ต่อมไทรอยด์มีขนาดโตขึ้นจริงหรือเปล่าไทรอกซินมันถูกหลั่งออกมาน้อยลงเนี่ยซึ่งไทรอกซินมันถูกหลั่งออกมาจากต่อมไทรอยด์ถ้าไทรอกซินหลั่งออกมาน้อยลงหมายความว่าต่อมไทรอยด์เนี่ยก็จะทำงานน้อยลงดังนั้นต่อมไทรอยด์ไม่น่าจะโตขึ้นถูกไหมคะดังนั้น choice คอควายจึง ไม่น่าจะเกิดขึ้นอ่ากับกรณีนี้ ต่อมามาดูข้ององูเขาบอกว่าลูกออสเนี่ยจะคงอยู่ในสภาพตัวอ่อนตลอดเวลาอ่ะ เนื่องจากไทรอกซีนเนี่ยมันมีผลทำให้ เกิด metamorphosis ของกบใช่ไหมคะ ถ้าไทรอกซีนมันน้อยเนี่ย ก็จะหมายความว่ากบจะไม่เกิด metamorphosis กบจากลูกอ๊อดเนี่ยจะไม่ metamorphosis กลายเป็นกบนั่นเอง ดังนั้นลูกอ๊อดก็จะยังเป็นลูกอ๊อดตลอดไป นั่นก็คือเป็นตัวอ่อนของกบตลอดไปนั่นเอง ดังนั้นที่ choice จอจานเขาบอกว่าลูกอ๊อดจะคงอยู่ในสภาพตัวอ่อนตลอดเวลาก็ถูกต้องนะคะ อ่ะ มาดูจอจาน จอจานเขาบอกว่าต่อมใต้สมองมีขนาดโตขึ้น อ่ะ พอไทรอกซีนน้อยลง ที เอส เอช จะต้องถูกหลั่งออกมามากขึ้น อ่า ซึ่ง ที เอส เอช เนี่ยหลั่งออกมาจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าหรือ anterior pituitary พอ ที เอส เอช หลั่งออกมามากขึ้น หมายความว่าต่อมใต้สมองส่วนหน้าเนี่ยจะถูกใช้งานมากขึ้น พอถูกใช้งานมากขึ้น มันก็มีโอกาสที่ต่อมใต้สมองส่วนหน้าเนี่ยจะโตขึ้นนั่นเอง ดังนั้นสำหรับช้อยจอจานที่เขาบอกว่าต่อมใต้สมองมีขนาดโตขึ้น จึงมีความเป็นไปได้นั่นเองค่ะ อ่ะ ดังนั้นเรามาดูช้อยหนึ่งถึงห้ากัน ช้อยหนึ่งถึงห้า ข้อใดที่มีขอไข่งองูจอจาน อ่ะ ขอไข่งองูจอจานได้แก่ช้อยข้อสี่นั่นเองค่ะ ดังนั้นสำหรับข้อสามสิบจึงตอบช้อยข้อสี่นะคะ แต่ก่อนจะจบข้อสามสิบไป พี่ขอทบทวนนิดนึงเกี่ยวกับความรู้ที่น้องๆต้องใช้ในการทำโจทย์ข้อนี้ก็คือ อย่างแรกเลยน้องๆต้องรู้ว่าการที่ลูกออสได้รับไอโอไดน์น้อยลงเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อฮอร์โมนอะไรบ้าง อ่ะ นั่นก็คือฮอร์โมนไทรอกซีนนั่นเอง แล้วน้องๆต้องรู้ต่อไปว่าแล้วฮอร์โมนไทรอกซีนเนี่ย มันส่งผลยังไงต่อกบ อ่ะ คำตอบก็คือมันมีผลต่อ metamorphosis ของกบ และสิ่งที่น้องๆต้องรู้ต่อไปอีกเนี่ยคือ กระบวนการหลั่งไทรอกซีนเนี่ยมันเกิดจากอะไรกระตุ้นอะไรนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วเมื่อกี้พี่บอกน้องๆว่าถ้าสมมุติว่าไทรอกซีนน้อยลงเนี่ย อ่า เขียนในแผ่นใหม่เลยก็ได้ ถ้าไทรอกซีนน้อยลง กบจะไม่เมตามอร์ฟอซิส ขออภัยค่ะพี่เขียนผิด การที่กบไม่เมตามอร์ฟอซิสเนี่ย หมายความว่า กบจะเป็นลูกอ๊อดตลอดเวลา ก็คือเป็นตัวอ่อนตลอดเวลาไม่ยอมเมตามอร์ฟอซิสให้มันโตขึ้นนั่นเอง อ่ะ แล้วถ้าสมมุติว่า ไทรอกซีนมันมากเกินไปล่ะ ถ้าไทรอกซีนมากเกินไปเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้ กบเกิด เมตามอร์ฟอซิสเร็วขึ้นนั่นเอง อ่ะ ซึ่งการที่กบเกิดเมตามอร์ฟอซิเมตามอร์ฟอซิสเร็วขึ้นเนี่ย ก็เหมือนกับพอมันเป็นลูกอ๊อดเนี่ยมันยังเป็นลูกอ๊อดที่จะยังเจริญไม่เต็มที่เลยมันก็ถูกเร่งให้ขามันงอกออกมา กลายเป็นกบละ อ่ะ มันก็เลยส่งผลให้กบเนี่ยจะมีขนาดตัวที่เล็กนะคะเพราะว่า เหมือนมันยังโตไม่เต็มที่มันก็ถูกเร่งให้ไป step ต่อไปและถูกเร่งให้ไป step ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้กบเนี่ยมันตัวเล็กกว่าปกตินั่นเองค่ะอ่ะอันนี้ก็เป็นผลของการที่มีไทรอกซีนน้อยเกินไปหรือไทรอกซีนมากเกินไปนะคะแต่ถ้าไทรอกซีนอยู่ในระดับที่เหมาะสมเนี่ยกบก็จะเกิดเมตามอร์ฟอซิส อย่างเป็นปกติแล้วก็เกิดเป็นกบขนาดปกตินั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้ดีเกือบพลาดแล้วเชียว ข้อไหนดีอย่าลืมจดนะคะ